เว้สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะ นักผสมพันธุ์สัตว์สตูดิโอ เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันตัวอะไรมาบุกบ้านกูวะ โอ้ my god นั่นมันนักล่าสัตว์ ตายซะ แม่เจ้าไฮด้ากูตาย กูกำลังจะเปิดคลิปเลย จู่ๆมันมี event กับผมพุ่งขึ้นมาเว้ย มันจะมีนักล่าสัตว์มาล่าสัตว์กูมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไป God dude ดูดิ มันใช้ sniper ยิงสัตว์กูทางไกลอะโคตรทุเรศอะออกไปเดี๋ยวนี้ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเพกาซัสกูมันจะตายเหมือนกัน No หยุดยิง please dude please โอ้โห กูมันจะเปิดตัวเลยอะสัตว์กู ตัวเย็นแล้วหรือเปล่า ดูดิไฮดราไฮดราแม่งหยุดหายใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มีตัวหนึ่งที่แม่ง มึงแอบเนียนอะไรเนี่ย ออกไปเดี๋ยวนี้ พวกมึงไม่ต้องมาส่อง sniper กันทางไกลเลย หยุด ตายได้แล้ว ตายได้แล้ว ผมนี่ก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ ดูดิ ดูเพกาซัสเพชรกู แข็งเป็นหินเลยอะ <sighs> event นี่จบสักที สิ่งที่ได้กลับมานะครับคือเพกาซัสกูตาย ดูดิ ไม่ฟื้นกลับคืนมาด้วย อย่าลืมไว้อะไรในช่องแชทนะครับ ไฮดรากูก็ตาย รู้สึกสัตว์ของผมมันตายไปสองตัวหรือเปล่า นะ เอาละครับ เรามาเปิดตัวกันเป็นทางการดีกว่า ในวันนี้ครับผมครับผมอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Creatures Tycoon นะครับ หนึ่งใน tycoon เกมที่ผมติดมากที่สุดนะตอนนี้ ผมเสียเวลากับเกมนี้ไปเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เสียตังค์ให้กับมันไปเยอะมากๆเหมือนกัน ถือว่าเป็นหนึ่งใน tycoon เกมที่ดีที่สุดของ Roblox กูพูดเลย และเมื่อประมาณวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทำการค้นพบเว้ยว่าเขานั้นมีวิกิของมันด้วยนะครับ ซึ่งวิกิพวกนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเว้ยเขาจะบอกหมดเลยว่าสัตว์ตัวไหนผสมพันธุ์กันแล้วได้อะไร สมมตินะ สมมติว่าผมอยากจะได้สัตว์ตัวนี้ griffin ซึ่งกูยังไม่มี การผสมพันธุ์นะครับก็คือใช้ lion กับ eagle นกอินทรีแล้วก็สิงโต คุณถึงจะได้เจ้าหมอนี่ออกมานะครับ skill ของมันก็คือการ run กับ hover โอ้ dude ตัวนี้ผมยังไม่มีเลย แต่พวกสัตว์วัตถุดิบพวกนี้นะครับ ผมเชื่อว่ากูนั้นมีแล้ว อย่างแรกสิงโต ผมคาดว่าผมนั้นน่าจะจับสิงโตไว้ได้แล้ว เดี๋ยวนี้กูยังจับสิงโตไม่ได้เหรอวะ Oh my god dude ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมี eagle อยู่ <laughs> เดี๋ยวนะ กูจำได้ว่ากูปลดล็อกแล้ว ดูดิ มันปลดล็อกแล้วคุณผู้ชม เนี่ยตรงนี้มันเขียนว่า unlock เนี่ย ผมจำได้ว่า quest นี้เนี่ย เราจะต้องจับเจ้าตัวนี้ ไอ้กวางพวกนี้นะครับ กลับมาเดี๋ยวนี้ Come on dude โอเค ผมจับมาได้สองตัวละ พอจับมาได้สองตัวนะครับ คุณผู้ชมเห็นรถที่มันเจ๊งอยู่ตรงนั้นไหม มันจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ เขาบอกว่าเขานั้นอยากจะดูสิงโตมากๆเว้ย โชคดีที่กูยังจำ quest ได้อยู่ แล้วพอเรานั้นเอากวางที่เราจับตะกี้เอาไปให้เขานะครับ เขาก็จะเอากวางนั้นไปล่อสิงโต นั่นไงสิงโตมาแล้ว yes กูได้สิงโตมาละ กลับบ้าน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไหนๆเราก็มาที่นี่แล้ว ผมยังมี quest ที่ผมทำค้างคาไว้นะครับ ก็คือช้างตัวนี้เว้ย ช้างตัวนี้คือเขาตายห่านะครับ เนื่องจากเขานั้นถูกล่าเว้ย และ event ตะกี้มันเกิดขึ้นพอดี event คือมันจะมีนักล่าสัตว์ใช่ไหม มาล่าสัตว์ที่สวนสัตว์ของเรานะครับ ช้างตัวนี้อยากจะให้เรานั้นแก้แค้นไอ้พวกลักลอบฆ่าสัตว์เนี่ยกี่ตัวไม่รู้อ่ะ ยี่สิบสี่ ตัวชิบหายแล้วกูฆ่าไปไม่ถึง นั่นหมายความว่าเรานะครับจะต้องรอให้นักล่าครับผม กลับมาบุกบ้านเราอีกทีหนึ่งแล้วก็ฆ่าเขาให้ตายครบ ยี่สิบสี่ ตัวเนี่ยเกมนี้มันมีเสน่ห์แบบนี้เว้ย คือเราต้องทำ quest เว้ยเราถึงจะแบบปลดล็อกสัตว์ต่างๆได้ เอาละครับแผนในวันนี้เว้ยผมก็ผมจะพาคุณผู้ชมไปยัง Spooky Halloween Zone อันนี้เป็นโซนที่ผมปลดล็อกตั้งนานแล้ว แต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ไปสำรวจนะครับ ถ้าเกิดเวลายังเหลือนะครับ เราก็ผมก็จะปลดล็อกอีกโซนหนึ่งนั่นก็คือ Jurassic Frontier ยี่สิบ ล้าน เราปลดล็อกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เป็นการปลดล็อกโซนนะ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตผสมสิงโต จึ๊บ กับนกอินทรี นี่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 ตรงนี้ <laughs> ไปจับมาเลย คุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่า ผมก็ผมไปเอาสัตว์พวกนี้มาจากไหน คือกูทำ quest เรื่อยๆหลังไมค์อ่ะ ถ้าเกิดคุณงงนะครับ ก็แนะนำให้ไปดูวิกิ เขาบอกไว้หมดละ อ่ะ ผสมพันธุ์กัน yes วู้สัตว์รูปแบบใหม่ griffin เอามาปล่อยวางไว้เลย เย้ ว้าว สุดยอดเลยจริงๆ ไป คุณผู้ชมเราไปที่ Spooky Halloween Zone กันเลยดีกว่า สิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับที่นี่เว้ย คือมันมีสัตว์แค่ สาม ตัวให้เราปลดล็อกนะครับ แต่ว่าแต่ละตัวนี่มีความน่าสนใจเหมือนกัน ตัวแรกเป็นอีกานะครับ ตัวที่สองอันนี้น่าจะเป็นแมงจู้จี้ขี้ควายอ่ะ มันเป็นแมงที่อยู่ตามขี้อ่ะ และอันที่สามเอออันนี้อืมหมาป่าเปล่าวะ แป๊บนึงครับกูขอดูโพยก่อน ใช่ละหมาป่า ส่วน quest ของมันนะครับ การที่เราจะได้อีกาเว้ย เราจะต้อง put on the vampire costume ต้องใส่ชุดแวมไพร์เหรอวะ ให้เราไปเอาหมวกจากโจรสลัดนะครับ ที่หลุมศพ เกมนี้มันถือว่างงใช้ได้เลย ดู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 กูเจอละ อันนี้มึงถือหมวกก็เปล่า เอาหมวกมา yes นี่ vampire costume มันหลาดแท่งจริงเลยว่ะ แล้วให้เรานั้นไปหาอีกานะครับ นี่ใช่อีกาไหมวะ เออไม่น่าใช่อีกา เฮ้ย นั่นตัวอะไรคุ้นๆ ผมเจอแซนจาก undertale ไม่จริงคุณผู้ชม ในวันนี้กูจะต้องมี bad time อย่างแน่นอน ไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวปล่อยพี่แกไว้ก่อน นี่ไง นี่มันเป็นแมงแบบปั้นขี้อ่ะ ลองคุยกับเขาดูหน่อยนะครับ ฉันต้องการ monster poo ฉันต้องการขี้ของ monster อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย มึงจะให้กูไปหาจากไหนวะ ขอกูทำ quest อีกาให้เสร็จก่อนได้ไหมเนี่ย Thank you โอเค No a crawl เหมือนผมทำ quest สำเร็จแล้วหรือเปล่า ผมเพิ่งให้หมวกกับเจ้าหมอนี่ไปนะครับ เหมือนกับว่าเราต้องทำ quest กับ scarecrow ก่อนมั้ง หุ่นไล่กา My God ฉันหนาวมากเลย ฉันขอยืมแจ็คเก็ตแล้วก็หมวกได้ไหม พอรู้เรื่องราวแล้วครับ คือเราจะต้องไปเอาหมวกแล้วเอาไปสวมให้กับไอ้พวกหุ่นไล่กาเวนพวกนั้น นี่ไง เขาให้กากูมาแล้ว เย้ สัตว์ตัวแรก กูใช้เวลานานมากเลย ตัวต่อไปมันน่าจะให้เราปั้นขี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงโถส้วมตรงนี้ก่อน คือกูเห็นมาละ นี่กูเจอแล้วไงมึง เอาละ เราต้องเอาขี้ไปให้เจ้าหมอนั่นนะครับ แล้วคือตอนนี้มันแย่ละ มันแย่ละ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไป ไปตรงนู้น เฮ้ย หลีกไปกูจะปั้นขี้ ไอ้เพกาซัส กูอยากจะให้นักล่าสัตว์มาฆ่ามึงอีกรอบนึงจริงเลย ใกล้ละใกล้ละ God เดี๋ยวกูจะไปเอาเพชรออกจริงๆ เดี๋ยวกูจะไปเอาเพชรออก ถ้าเกิดมึงเตะอีกรอบหนึ่งกูจะไปเอาเพชรกูออก นะ เนี่ยมันใกล้ละมันใกล้ละ เข้าไป ขี้ไป yes ได้ขี้แล้วใช่ไหม เอ้า โอเค เจ้าหมอนี่ต้องการสามก้อน สามก้อน โดยที่มีเพกาซัส มึงนี่เป็นโรนัลโดแม่งมึงจะแย่งบอลกูอย่างเดียวเลย หลังจากจบเกมนี้มึงสมัครเป็นนักบอลพรีเมียร์ลีกเถอะ Oh my dude stop เอาละครับคุณผู้ชม สิ่งที่ผมบอกตะกี้นี่ผมบอกผิดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแบบขี้สามก้อนสักทีเดียวเว้ย แต่เขาต้องการขี้อย่างละก้อนนะผม อยู่กันคนละสถานที่นะ สถานที่แรกคือตรงนี้ใช่ไหม สถานที่ที่สองนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ สถานที่ที่สามมันจะอยู่ตรงสุสานประมาณตรงนี้เว้ย และนี่เป็นขี้ก้อนที่สามนะครับ ถ้าเกิดเรานั้นเอาโยนเข้าไปในโถส้วมแล้วเราก็ เราน่าจะได้แมงนั่นมาแบบสมบูรณ์ แล้วก็ตอนนี้คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเพกาซัสกูหายไปไหน ผมจับมันต้มแดกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สัตว์แค่สองชนิดนะ กูอัดไปสี่สิบนาที โอ้ เอาเข้าไป กูเลี้ยงบอลแล้วเนี่ย Come on เออ โอ้ my god หมาป่าตัวไหนตัวเล็กที่สุดวะ ตัวนี้แม่งคาบกระดูกมันตัวนี้ล่ะ อ้าวไม่ ตัวนี้ล่ะ yes ได้มาแล้ว พี่แซนครับ ผมขอลายเซ็นได้ไหม เดี๋ยวพี่เปิดเพลงเมกาโลวาเนียหรือเปล่าวะ แซนบอกว่าแซนไม่กลัวผีนะครับ แล้วนายล่ะกลัวผีหรือเปล่า คือมันจะส่งให้กูไปล่าผีเลย เอาละนะครับ เราจะต้องเข้าไปในบ้านเว้ย เราก็ใช้ Proton Pack ในการล่าผี ผีสีขาวได้สอง point ผีสีฟ้าได้สี่ point ผีสีม่วงได้หก point แล้วกูต้องเก็บกี่ point วะ เรามีเวลาห้านาที ขอให้โชคดี จัดการเลย มันมีมินิเกมแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย no no มันไล่ตามกูด้วยเหรอ กูโดนแบง This is not good dude เวลาห้านาที เดี๋ยวนะแซน ช่วยคุยใหม่อีกรอบหนึ่ง มึงบอกว่ามึงไม่กลัวผีใช่ไหม แต่เอาจริงมึงควรที่จะกลัวผีที่กูไปจัดการตะกี้ก็ได้นะ มันน่ากลัวมากเลยนะเว้ย คือมันไม่ได้น่ากลัวที่มันแบบตุ้งแช่หลอกเรา แต่มันน่ากลัวตรงที่มึงจัดการกูเร็วมาก เรามีเวลาห้านาที good luck เอาละคราวนี้เราต้อง ว้าว You piece of crap dude ผีมันไม่ได้น่ากลัวนะเว้ย แต่ jump scare มึงอะน่ากลัวชิบหาย สีม่วง สีม่วง ไม่ please อย่า please อ่ะ เสร็จละ แล้วไงต่อ ไหนมาดู point กัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง point ไม่เลวนี่ เอาละ เอา reward ไป โอ้โห เราต้องใส่ code name นี่ไปเหรอ Give me gargoyle ตอนนี้นะครับ ผมเริ่มคิดไม่ออกแล้วว่ากูจะทำ quest ของไอแมวบ้าตัวนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันมีของให้กูใช้หลายอย่างเหลือเกินอะเอาไว้ค่อยกลับมาทำละกันนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยผมปลดล็อกหมดละ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปโลกปกติก่อน แล้วก็ใส่โค้ด Give me gargoyle ดู มันให้ไอ้นี่กูมา Gargoyle Essence ให้กูเอาไปใส่ใน Fusion Chamber ตรงนี้เหรอ และกูต้องทำยังไงอะหรือว่ารอให้นี่มันเต็มก่อนวะ เราถึงจะได้ gargoyle มา yes ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยโอ้หนูตะเภา กูต้องเอามารวมร่างกับหนูตะเภา แล้วรู้ไหม ว่าเรานั้นจะได้หนูตะเภามาได้ยังไง มึงต้องเล่นเกมนี้และ rebirth ได้หนึ่งรอบก่อนโอ้กูอยากตาย มึงแบบ มึงเอามา cross over กันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย สรุปก็คือเขานะครับ จะ เขาจะต้องให้กูเล่นเกมเนี้ย Snap Simulator เนี่ย Oh my god เกมมึงวางแผนการตลาดได้ epic เกินไปว่ะ กูนี่แทบจะรับไม่ได้เลย เราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเล่นเกมนี้นะครับ rebirth ตั้งรอบนึงเนี่ย ตั้งรอบนึง อะไรวะเนี่ย คือกูต้องดีดนิ้วใส่ไอ้พวกนี้เหรอเนี่ย <laughs> มี want to die rebirth ต้องใช้เท่าไหร่วะ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้น่าจะเป็น rebirth นะครับ rebirth เอ่อ สามหมื่นห้าใช่ไหม โอ้ไม่ เงินห้าหมื่นมาจากไหนไม่รู้ ไม่นะ เราสามารถ rebirth ได้เลย Jesus เย้ เย้คุณผู้ชม เรา rebirth ได้แล้วนะครับ นี่ไง unlock ละ โอ้โห ตัวเด็ดซะด้วยนะนั่นน่ะ นี่ไง หนูตะเภา oh my god ในที่สุดกูก็ได้หนูกะเพรามาแล้ว นี่จะได้เอาไปใส่กะเพราไก่กับไข่ดาว <laughs> ไม่ใช่ ใส่นี่ลงไปนะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นหนูตะเภาเปล่า น่าใช่ ใส่ลงไป ใช่แล้ว โอ้ กูได้มาแล้ว gargoyle pig no ไม่จริง อยากรู้จังเลยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเหรอ เดี๋ยวเอานกอินทรีออกไปก่อน ออกไปอินทรีแกมันไร้ค่าละ นี่ gargoyle pig come on หันหน้ามา โอ้ ค่อนข้างที่จะหน้าตูดนะครับ วันนี้น่าจะพอเพียงเท่านี้ละมั้ง มีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะปลดล็อกก็คือไอ season pass เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ผมอยากปลดล็อกมานานละ กูกดไปแล้วใช่ไหม กดไปแล้วแล้วกดเคลมเหรอ <laughs> มันคืออะไรเนี่ย กูไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ XP นะครับในการอัพเลเวลพวกนี้ หมายความว่าผมต้องไปทำ quest พอทำ quest เสร็จปุ๊บ ก็น่าจะเป็นการปลดล็อก season pass เหมือนพวกเกม Call of Duty อะไรอย่างนี้นะครับ สมมตินะ สมมุติว่าถ้าเราปลดล็อกไปจนถึงเลเวลสี่เราก็จะได้เพชรทานุกิโกอีกหนึ่งหมื่นอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ด้วยความที่ว่ากูนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบทำ quest นะฮะมันเสียเวลาเอาไว้ว่างๆกูค่อยทำแล้วกัน นี่นะครับ นี่ถือว่าเป็นเกม tycoon ที่ดีมากๆเกมหนึ่งเว้ย กูเสียเวลาเป็นชั่วโมงเพื่อสัตว์สี่ตัว ใช่แค่สี่ตัวเท่านั้น คิดดูแล้วกัน <laughs> ทำออกมาได้ดีขนาดไหนแถมมีการ cross over เกมกันด้วย กูอยากตายมากสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่อยากจะได้สัตว์ตามผมก็ลองไปทำตามผมดูแล้วกันนะครับสำหรับพื้นที่ halloween เนาะวันนี้ผมต้องขอตัวไปพักก่อนไม่ไหวแล้ว ตาลายไปหมดละ